ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะพาทุกท่านลงสู่พื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันนะครับสืบเนื่องมาช่วงเช้าเวลาประมาณ 7:30 น.ของวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับก็ได้เกิดฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงนะครับทำให้ช่วงเวลาเพียง 10 นาทีที่มีฝนกระหน่ำลงมานั้นและมีลมกรรโชกแรงทำให้ภายในตลาดเช้าสัตหีบที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพวงจรปิดนะครับที่ติดตั้งไว้ในตลาดของร้านค้าขายผักนะครับส่งผลให้ลมดังกล่าวนั้นได้พัดพาสิ่งของกระจุยกระจัดกระจายนะครับทำให้ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันตื่นตระหนกหวาดกลัวนะครับวิ่งหนีตายกันอลหม่านเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับในภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพเหตุการณ์จริงภายในตลาดเช้าสัตหีบนะครับซึ่งผมนั้นหลังเกิดเหตุก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับเพื่อ ประเมินความเสียหายและก็นำภาพเหตุการณ์ดังกล่าวมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับ ภายในตลาดเช้าสัตหีบนั้นก็ได้สงบลงแล้วนะครับ นี่แหละครับเป็นภาพความเสียหายหลังจากที่เกิดลมกรรโชกแรงและเกิดฝนตกลงมานะครับเพียงแค่10 นาทีนั้นร้านค้าต่างๆต้องปิดตัวลงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะเนื่องจากว่าได้รับความเสียหายโดยเฉพาะร้านขายหมูนะครับซึ่งเป็นร้านขายหมูสดในตลาดนะครับหลังคานั้นได้พลิกไปเลยทีเดียวเห็นไหมครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับที่เป็นหลังคาเมทัลชีทนั้นได้ถูกพัดจนพลิกตะแคงไปเลยนะครับโชคดีมากๆนะครับที่ชาวบ้านและก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับดังปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ ซึ่งในขณะนี้ผมจะพาทุกท่านนั้นไปชมภาพเหตุการณ์และได้ไปฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้าว่าในขณะเกิดเหตุนั้นพวกเขามีความรู้สึกยังไงแล้วเกิดยังไงขึ้นในเวลานั้นนะครับเอาล่ะครับไปฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันนะครับว่าพวกเขา เจอกับอะไรในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ป้าตอนเกิดเหตุเป็นไงอะครับ
ฮะ
ตอนเปิดเหตุอะครับเป็นยังไงอะ
ไม่เห็นต้องถามคนข้างหลังเขาเห็น
แล้วป้าอยู่ไหนครับตอนนั้น
ป้าอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> ป้าตกใจไหมครับ
ตอบครับ
ทำไงอะตอนนั้นแล้วป้าเกิดเหตุอะครับ
อ๋อป้าเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่หมดเลย
มาช่วยทันไหมครับป้า
<laughs>
<laughs> เจ้าพ่อเจ้าแม่มาช่วยทันไหมครับอันนี้ของร้านอะไรครับป้า
ร้านหมูค่ะร้านหมูนั่นน่ะเจ้าของ
อ๋อร้านหมูสดนะครับ
อยู่นั่นน่ะ
อ๋อร้านหมูสดนะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่
ครับแล้วมีใครเป็นอะไรไหมครับป้า
ไม่มีใครเป็นไร
ไม่มีเนาะครับ
ขนาดเจ๊แป้งนางคน
แล้วพ่อเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนมาครับถึงไม่มาช่วย
เรียกไม่ถูกเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายไก่ย่างอยู่ในตลาดนะครับว่าขณะเกิดเหตุนั้นถึงกับต้องยกมือพนมวิงวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อเจ้าแม่กันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะครับเพราะไม่อาจที่จะทานกับภัยธรรมชาติไว้ได้นะครับ เหตุเป็นไงบ้างอะ ตอนเกิดเหตุเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
แล้วป้าอยู่ตรงนี้ไหม
ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ
แล้วมันลมแรงมากเลยเหรอครับ
แรงมากเลยค่ะ
แล้วตรงนี้มัน
หมุนเลยแล้วก็ตีหลังคามา
แล้วตอนนั้นป้าทำไงครับ
ก็ยืนอยู่อย่างนี้
ไม่ทันได้วิ่งเลยเหรอ
ไม่ได้ขยับไปไหนเลย
อ๋อลมมันแรงมาก
ฝนมันตกไง
ครับ
ป้าโดนฝนไม่ได้
อ๋อครับ
ก็เลย
แต่ไม่มีใครเป็นไรนะครับป้า
ไม่มีใครเป็นไรเพียงแต่ว่าเนี่ยเสียหายเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อครับครับ ครับ นอกจากนี้นะครับยังพบว่าเสาไฟฟ้าได้เอ็นเอียงล้มทับร้านค้าอีกหนึ่งต้นนะครับและที่บริเวณท้ายตลาดนั้นก็ได้พบกับหลังคาสังกะสีของร้านค้าภายในตลาดปลิวว่อนมาไกลถึงท้ายตลาดเลยทีเดียวนะครับก็ส่งผลให้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นก็ต่างถูกสังกะสีทับได้รับความเสียหายไปตามๆกันจำนวนหลายคันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเป็นภาพความเสียหายที่หลังคาสังกะสีนั้นได้ทับกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าที่จอดไว้บริเวณท้ายตลาดกันนะครับนี่นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็นับถือว่าเป็นความเสียหายที่ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังเกิดเหตุนะครับทางกองทัพเรือก็ได้เตรียมส่งเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์นะครับเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งคาดว่าภายใน 2-3 ชั่วโมงนั้นเหตุการณ์ก็จะสงบลงนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดเช้าสัตหีบทุกท่านเลยนะครับที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับผมนั้นก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ
เนี่ยหลบอยู่หลังป้ายเนี่ย
มันเป็นไงพี่เล่าให้ฟังได้ไหมครับตอนเกิดเหตุอะพี่
ลม
ลมมันมาแรงมากเลยอะครับ
มาจากนู่นเลยอะ
มาจากทะเลเลยนะพี่นะ
นี่มันมาไอ้แผ่นนี้ปลิวมาก่อน
ครับ
ปุ๊บและสักพักไอ้นี่มาเลยหอบ บินมาเลยบินจากร้านโน้นอ่ะ
ไอเนี้ยนะครับพี่
ใช่
แล้วมันมีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
มีรถคันนี้พังคันเดียวเนี่ย
อ๋อครับ
คนไม่มีที่ติดสายไฟอะถ้าไม่ติดสายไฟก็ไป
ครับ
วูบเดียวมาวูบเดียว แมวน่าจะไปรับ
ไม่วิ่งเหรอพี่ตอนนั้นวิ่งไหมพี่ พี่วิ่งมาครับ